นับวันยิ่งสวยเบสท์รักษ์วนีย์เซตนี้โชว์ไหล่เนียนท้าลมหนาวที่เกาหลี เริ่มต้นปีด้วยความแซ่บกันไปเลยค่ะสำหรับนักแสดงสาวเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์แม้ปีที่ผ่านมาจะทำเอาเธอเสียน้ำตามาบ้าง แต่บอกเลยว่าเธอสวย strong และเข้มแข็งสุดๆไปเลย ล่าสุดเธอได้ไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศเกาหลีกับน้องชาย งานนี้เธอก็ไม่พลาดเก็บภาพสวยๆมาฝากแฟนๆ โชว์ความแซ่บเบาๆ แต่ทำเอาหนุ่มๆร้อนวูบวาบไปทั้งตัว เพราะงานนี้เปลือยไหล่โชว์ความขาวจั๊วเนียนใส ยืนโพสท่าท้าลมหนาวริมทะเล แต่บอกเลยว่าสายลมหรืออากาศหนาวๆก็ต้านความสวยของเธอไม่อยู่จริงๆ